สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม Wanoi เกมเมอร์
KEOC News, your eyes on the city with me, Jessica Adams.
คลิปนี้ผมจะมาสรุป เนื้อเรื่องเกม Driver San Francisco กันนะครับ
Next up, it's a big day for justice. Convicted cop killer and international smuggling kingpin Charles Jericho faces sentencing later today. An as yet unnamed police officer was instrumental in Jericho's arrest and in obtaining evidence of the 17 counts of murder, smuggling, and drug trafficking the mob boss faces.
เกมนี้จะเกิดขึ้น 6 เดือนหลังจากเหตุการณ์ของ Driver ภาคที่ 3 ทั้งจอห์นแทนเนอร์และชาเจริโครอดชีวิตจากการยิงกันในอิสตันบูล
Today is a good day. Today the feds are giving me a parade across town.
ในบทสนทนาแนะนำเกมระหว่างจอห์นแทนเนอร์และคู่หูของ
So, street?
เขาโทเบียสโจนเปิดเผยว่าตั้งแต่นั้นมาชายทั้งสองก็หายดีและได้ย้ายไปยังซานฟรานซิสโก
Everything except the price. 320. A little mumble, Rufus. 25. I'll let you know what the touch of
ซึ่งเจริโคจะถูกคุมขังที่นี่
feels like.
แทน เนอร์ตามเข้าไปที่นั่นพร้อมกับโจ
I'm asking.
นเพราะทั้งสองกังวลว่าเจริ
You got 30 more years.
โคจะมีแผนการหลบหนี
I'm asking 30 million. It's not a hard job.
เจริโคอยู่ในรถขนส่งนักโทษ แต่สามารถหลบหนีได้ด้วยความช่วยเหลือจากนักฆ่า
All right. I told
ที่ได้รับการว่าจ้าง เธอคือไลล่าชา ราน
You know something, partner?
ผู้จี้เฮลิคอปเตอร์ข่าวของอมรินทร์
Maybe you're right.
We now go live to the KEOC Eye on the City chopper.
ทีวี และยิง RPG ไปที่ขบวนรถ
As the convoy leaves town, police have cordoned off the route between the prison and the courthouse. Live travel updates every 5 minutes on SF News. Just keep us right where we are.
Let's get that beer.
Ha ha! First round's on me. God damn it! Whoa!
เจริโคใช้โอกาสนี้นำขวดกรดที่ซ่อนอยู่ภายในปากของเขาออกมาหยดลงไปยังกุญแจมือ เขาเอาชนะผู้คุมและจี้รถบรรทุก แทนเนอร์และโจรเห็นสิ่งนี้จากรถของแทนเนอร์จึงไล่ตามเจริโคไป
40 out of 30 on the road to assist officers under fire from a goddamn news chopper.
ขณะที่เขาสร้างความเสีย หายให้ถนนในเมือง อย่าง โลกาวินาศ
Wagon 30, come in. We need to get the hell out of here now. Let's go, let's go!
จนกระทั่งแทนเนอร์จบลงด้วยการขับรถไปที่ตรอกแห่งหนึ่ง พบเจอเจริโคในตรอก ซึ่งเจริโคขับรถชนรถของแทนเนอร์เข้าไปในเส้น ทางของรถเทรลเลอร์
Where'd he go?
ส่งผลให้เกิดอุบัติเหตุร้ายแรง ซึ่งทำให้แทนเนอร์อยู่ในอาการโคม่า เกมส่วนใหญ่จะอยู่ในอาการโคม่าของแทนเนอร์นะครับ
Dodging to 250.
ขณะอยู่ในอาการโคม่าในไม่ช้าแทนเนอร์ก็ค้นพบความสามารถของเขาที่จะเปลี่ยนเข้าไปในร่างของบุคคลอื่น โดยคงไว้ซึ่งตัวตนของเขา แต่สำหรับคนอื่นๆแล้วดูเหมือนว่าหน้าตาและเสียงจะเหมือนกับบุคคลที่เขาเปลี่ยนไป
Damn it, Ray! What the hell are you doing? What are you stopping?
การใช้อำนาจที่น่าสับสนนี้ทำให้แทนเนอร์ช่วยให้วัยรุ่นบางคนชนะการแข่งขันตามท้องถนน เพื่อรับเงินเป็นค่าธรรมเนียมเรียนต่อมหาวิทยาลัย ช่วยอดีตตำรวจศาลเตี้ยบางคนนำยาปลอมออกจากการหมุนเวียน และให้ความสามารถในการขับรถของเขาแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจในการตามล่าอาชญากร ในขณะที่พยายามสืบสวนแผนการของเจริโค หลังจากสรุปได้ว่าเจริโคกำลังไล่ตามวัสดุในการสร้างระเบิดแก๊สไซยาไนด์เขาก็เปลี่ยนไปเป็นออเดลวิลเลียมซึ่งเป็นลูกน้องของเจริโค
Hey, whoa, whoa, whoa! You sure that's him?
Positive.
Hands on the roof.
Feels good, doesn't it?
Yo, Tanner, ease up, man. That's not Jericho.
I can see the headlines now. John Tanner gets his man. City praises hero detective.
น่าเสียดาย
Hey, Tanner, man, I said ease up.
สำหรับแทนเนอร์เขาค้น
No,
พบว่า
I wish you'd pull a gun on me.
เจริโคก็สามารถขยับตัวได้เช่นกัน
Tanner, what the hell's gotten into you?
สิ่งที่แทน เนอร์ทำได้ เจริโค
You just don't get it, do you?
ก็ทำได้เช่นกัน และตระหนักว่าเมื่อเขาไม่อยู่ในร่างของเขา
Just shoot me.
เจริโคก็รับช่วงต่อได้ เขาไม่ถูกสม คบคิดเมื่อปลอมตัวเป็นอาเดล
See you around. All around!
Damn, man, what'd I do this time?
John. Hey, John. Hey, you get the hell out of here.
ผลักดันไลล่าไปยังเป้าหมายของเธอ เป้าหมายของเธอก็คือจอห์นแทนเนอร์
Slow down. We should acquire the target any time now. The yellow Dodge, up ahead. Stay close, but don't be obvious.
That's my car.
What? That's the cop that's been getting in our way.
Do we follow him to the target?
He is the target.
ในที่สุดแทนเนอร์ก็ตระหนักว่าเขาอยู่ในโลกแห่งความฝัน เมื่อข้อความแปลกๆจากโลกแห่งความจริงเล็ดลอดเข้ามาในหัวของเขา พลังของเจริโคมีศักยภาพมากขึ้น แต่เมื่ออยู่ในหัวของแทนเนอร์ เขามีอำนาจเหนือกว่าและพ่ายแพ้เมื่อแทนเนอร์ เข้าควบคุมการฉายภาพทางจิตใจของเขาในเมือง
What's happened to the city? Jones, I'm sorry!
What?
Police are requesting that residents of South Beach.
I'm gonna ask the question now, ask.
ในภาพจิตของห้องสอบสวนของตำรวจ แทนเนอร์เริ่มตั้งคำถามเกี่ยวกับภาพจิตของ
When I woke up, the hospital was all over the news, some kind of
เขาเกี่ยว กับเจริโค และตระหนักว่า
chemical bomb or
รายงานข่าวจากโทรทัศน์ในเตียงในโรงพยาบาลในโลกแห่งความ
Jericho's not a terrorist.
เป็นจริง
It's not some vendetta or
ของเขากำลังทำให้ความฝันของเขาหมด
Then like your game, Tanner.
สติ
I mean, who's inside whose mind?
จาก นี้เขารู้แผนการวางระเบิดในโลกแห่งความเป็น
Right?
จริงแต่สรุปได้ว่าไม่ใช่เรื่องจริง
Yeah, it's not him.
เจริโคเป็นนักเลงไม่ใช่ผู้ก่อการร้าย
Building a bomb.
Enforcement officials are still trying to determine whether a stolen shipment of sheet platinum is linked to today's threats. With the sudden evacuation of downtown San Francisco, local merchants are worried that looting might break
Jones.
Tanner!
out.
Ha ha!
Thousands of terrified
Hey, pants.
ในที่สุด แทนเนอร์ก็ตื่น
And I got bad news about your car.
ขึ้น แทนเนอร์ขอกุญแจรถจากโจร
Damn it, Jones, I need to move on this.
ซึ่งทำให้ เขานึกถึงรถบรรทุก
I need to get downtown now.
ที่ชนกับรถดอดจ์ชา
You need to stay in bed.
เลนเจอร์ของเขา
You've been through a lot.
เขาเข้าไปในรถคาเม โร่
That makes a lot of sense.
ของโจร และมุ่งหน้าไปยังตัวเมืองซานฟรานซิสโกซึ่งกำลัง
Talk to me like I'm crazy. I know how this sounds.
อพยพเนื่องจาก
I'm not losing my shit.
ภัยคุกคามจากระเบิด
Oh, you gotta trust me.
เมฆก้อนใหญ่ประทุขึ้น
Trust me, right?
Thank you. Welcome back.
I can see a huge cloud of gas. It's taller than the buildings. Moving fast. We gotta move. A huge wall of gas coming down the street. Run!
Cheetos,
เมื่อขับรถ เข้าไปเทนเนอร์พบนักโทษหลบหนี
they'll be 200 seconds across the country.
ยืนยัน ทฤษฎีของเขาว่า
What about you?
ไม่ใช่ภัยคุกคามจากการก่อการร้ายที่แท้จริง
I'll be spending 30 million.
เจริโค
Your hard-earned dollars.
ได้ทำข้อตกลงกับนักโทษรายหนึ่งเป็นเงิน 30 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ทำไมต้อง 30 ล้านด้วยนะคุณแม่ เพื่อพานักโทษคนนั้นแหกคุก ที่จริง แล้วระเบิดนั้นเป็นแค่
Get out of here.
ม่านควัน
What is it? A pain in my ass.
หลังจากการไล่ล่า แทนเนอร์เห็นเจริโคมุ่งหน้าไปที่ท่าเรือ และอาจเกิดการปะทะกันแบบตัวต่อตัวได้ โจรก็ปรากฏตัวในรถ SUV ของตำรวจและพุ่งชนเจริโค เทนเนอร์อ้างว่าเขารู้ว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ แต่ โจรเตือนเขาว่าเขาขับรถของใครอยู่
Jones, I had everything under control. Under control?
ก่อนที่จะ
Man, you were about to wreck my damn car.
แนะนำเบียร์ที่ คู่ควร
Now can we please
ข้อเท็จจริงที่เจริโคทำกระดูกทีโบนเหมือนกับแทนเนอร์ในตอนเริ่มเกม
that beer?
บ่งบอกว่าเจริโคอยู่ในอาการโคม่าจริงๆ
Dispatch, this is 40 out of 30.
เลิกกันตรงนี้นะครับหากเพื่อนๆ
We got this one.
อยาก ให้ผมสรุปเนื้อเรื่องเกมอะไรบ้างล่ะก็แนะนำกันเข้ามา
Are you sure about this, John?
ได้นะครับ
Yeah, I'm sure.
และถ้าไม่อยากพลาดคลิปสรุปเนื้อเรื่องเกมดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง Wanoi เกมเมอร์กันนะครับ หากเพื่อนๆท่านใด
All I'm saying is you just got the driver back together again, and I...
อยากสนับสนุน ผมสมัครสมาชิกช่องได้นะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม
Jones, this again?
Okay, man, fine.
ในการทำคลิปต่อๆไปขอบคุณ
I have it your way. But I'm a super scratch position now, okay?
และสวัสดีครับ
Hey.